สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมากๆ เพราะว่า ข้อมูลเยอะสุดๆอ่ะ ก็คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปขโมย ชุดและอาวุธในทะเลโลกที่2เอ้ยไม่สิทะเลที่2ขอเรียกว่าทะเลที่2แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวตามผมไปทีละเกาะเลยนะครับ เริ่มจากเกาะแรก มา เกาะนี้ นี่ Bounty Island นะ เกาะแรกที่เป็น safe zone ของเรานะ เวล600นะครับ ก็ในเกาะนี้จะมีเสื้อผ้ามีชุดอยู่2ชุดที่เราจะสามารถ ขโมยได้ ตามผมมาตรงนี้ ใส่ฮาคิเกราะแป๊บนะครับ นี่ มิสเลิฟ แล้วก็มิสเตอร์เซเว่นไม่ใช่ดิมิสเตอร์27หรอ จะ drop ของอยู่คนละอย่างนะก็คือ ผมต้องพิมพ์หาชื่อนั้นแล้วก็หาข้อมูลแป๊บนึงYellow Hat ครับ นี่ ได้มาจาก พี่ผู้หญิงเมื่อกี้ Miss Love ใช่ใช่ใช่แล้วก็นี่เป็นมงกุฎ Golden Crown มาจาก Mister 27 แล้วก็ยังมีอาวุธในเกาะนี้อีกหนึ่งชิ้นนะนั่นก็คือปืน เป็นปืนคู่ ดีต่อการใช้ฟาร์มฮาคิราชันเพราะว่า ยิงเร็วนะ นี่ หมดแล้วเกาะนี้นะ งั้นไปต่อที่เกาะต่อไป เกาะต่อไปเกาะต่อไปก็คือนี่ บรัมไอซ์แลนด์นะครับ ไป ผมมาถึงแล้วนะ มาแบบรวดเร็ว วาร์ปมา นี่ ในเกาะนี้มีของอยู่2ชิ้น เราตรงมานี่เลย นี่ ที่ตัวเขมือบทุกอย่างก็คือ วาโป วาโปรับ เราคิวแล้วก็จะมีอยู่ของอยู่2อย่างก็คือผ้าคลุม นี่ วาโปแคป แล้วก็วาโปเมาส์ 2อย่างครับ แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปกัน เกาะต่อไปจะเป็นเกาะนี้นะ Little Island แต่ตรงนี้จะไม่มีของ drop ไม่มีชุด drop อ่ะ เพราะงั้นก็ไปที่ Desert Island เลย ไป ผมมาถึงแล้วนี่ วาร์ปมา วาร์ปมา ก่อนอื่นเลยในเกาะนี้จะมีอยู่ทั้งหมด ชุดมีทั้งหมด 5 ชิ้น เริ่มจากตัวนี้ก่อน ชื่ออะไรอ่ะ เป็น friend อะไรสักอย่างนะ Best Friend Great Friend ตัวนี้จะ drop ของอยู่ 1 ชิ้นครับ นั่นก็คือ Swan Swing เฮ้ย Swan Wing นี่ สวยอยู่นะ 1 ชิ้น ระดับ rare นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย ไปหาปลาเข้กัน ชุดปลาเข้ผมว่าเป็นชุดที่เท่ดีนะ นี่ ต่อยเข้าไปเลย จะ drop อยู่ 2 อย่างนะครับ ปลาเข้นะ นั่นก็คือ Alligator Cap ระดับ rare นะ นี่ Alligator Cap แล้วก็ Alligator Suit drop อยู่ 2 อย่างครับ ถ้าตีปลาเข้ตัวนี้นะ แล้วก็ ของตรงนี้จะเป็น raid นะ raid ทรายที่ผมเคยพาลงหรือยัง เคยทำแล้วสิทรายตื่นน่ะ ก็จะ drop ชุดอยู่ 2 ชุดนะครับ 2 ชุดนะ เป็นระดับ Legendary แล้วก็มีอาวุธอยู่ 1 ชิ้นข้างในด้วยนะ นี่เป็น Alligator Hook เหมาะสำหรับผลทราย ใครใช้ผลทรายก็ สมควรมีอาวุธนี้ มันจะ buff น่าจะ buff ด้วยนะ ทำให้แรงขึ้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายปืนครับ ปืน เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องไปหาที่ช่อง weapon อยู่นี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เป็น ไรเฟิล อ๋อ นี่ไง ไรเฟิล หาไม่เจอนะ อันนี้จะยิงช้าหน่อยนะ ผมเคยใช้อยู่ แต่คิดว่าน่าจะแรงอยู่ มาที่ตัวนี้ครับ ผมลืมไป นี่ Miss Figure นะ ตัวนี้จะ drop อาวุธของนามิ นี่ ครีมา พ็อกเก็ต ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามีประโยชน์อยู่ แล้วเราก็จะไป ต่อไปกัน เพราะว่าตรงนี้หมดแล้ว ไปที่เกาะ เกาะไหนวะ เกาะพายา พายาป๊อกป๊อก ไปเลย นี่ผมมาถึงแล้วครับ ในเกาะนี้จะ drop ของอยู่ 2 อย่าง นั่นก็คือ จากตัวบอสอะ บอสของเกาะนี้มี 2 ตัวนะ นี่ เบรามี่ พอตีเบรามี่แล้วเราจะได้ผ้าคลุมของโจรสลัดมา ผมหาที่ช่องแป๊บนึงนะ ตรงนี้ครับ Pirate Cap นะ แล้วก็ดอฟฟี่โดฟามิงโกตีเลย เราจะได้มา1ชิ้น นั่นก็คือผ้าคลุมเหมือนกัน นี่ฟามิงโกคล็อป โอเค หมดแล้วกอนี้ กอนี้ไม่ค่อยเป็นที่จดจำเท่าไหร่นะ <laughs> กอที่สำคัญต่อไปนั่นคือ Sky Island ไปกันเลย เนี่ยผมมาถึงแล้วนะ ก็เกาะนี้จะเป็นเกาะที่ผมคิดว่าคนเยอะนะเกาะนี้ เริ่มด้วยการที่เรามาตีเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับจะ drop ของอยู่2อย่าง ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปนะผม ดูผิดอะ ลืมมานะ ตรงนี้ตัวนี้จะ drop บาซูก้านะครับ เป็น Sky Bazooka ซึ่ง ไม่รู้ว่าสมควรใช้ไหมก็คือไปหามาไว้เถอะ นี่นี่นี่ The Bazooka แล้วเราก็มาตรงนี้ จำ Crema Pocket ได้ไหมที่ผมบอกว่าสำคัญให้เก็บไว้ เพราะว่าเราจะมาตรงนี้ครับ ที่นามิ หัวส้มๆมานะ นี่ เราต้องจ่ายตังค์ให้นามินะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้อาวุธใหม่มา แต่เราต้องมี Crema Pocket ก่อนนะ นี่ เราต้องมีตัวนี้ก่อนที่ drop จาก Mid Finger เพื่อที่จะเกรดเป็น Circular Crema Pocket นี่เราจะได้อาวุธใหม่มานะ ระดับ แร ซึ่งสูงกว่าอยู่แล้ว ดีกว่า เลิศเลอกว่า ตัวต่อไปตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ drop ชุดนะ 1ชิ้น จะเป็นหมวกของพี่แกนะ ผมจำชื่อพวกนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็น นี่ drop ตัวนี้นะ Flying จำชื่อยากเพราะว่ามีตั้ง4ตัวเนาะ ลูกน้องของ เอเนล ผมจำได้แค่เอเนล แล้วก็นี่เจ้าหมวกส้ม ก็จะ drop เป็นหมวกเหมือนกันครับ Orange Hat พิมพ์ให้เต็มก่อนนะ เยอะ เยอะจัด นี่ Orange Hat ครับ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะชุด ไปต่อที่เกาะข้างบน ก็ลงไปข้างล่างเลยนะ นี่มาที่พี่แว่นนี่ ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้มันตลกเพราะอะไรนะ ในการ์ตูนอ่ะ นี่ก็จะได้แว่นนี้มาครับ Cool Glass Glasses ส่วนตัวนี้นะครับจะไม่มี drop นะ เป็นตัวหัวงูเนี่ย แต่ผมจำผิด พอดีผมนึกว่า drop ทุกตัวลูกน้องของเอเนล แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ที่จะ drop ต่อไปนั่นก็คือเป็น นี่ เขาอ่านว่าอะไรอะ Tribal ไอตัวเนี้ย ซึ่งผมคิดว่าผมจำผิดจริงๆมัน drop จากตัวนี้ที่ drop บาซูก้าเมื่อกี้แหละ น่าจะได้มาจากตัวนั้น นี่นะ Tribal เหรอ Tribal Shot Shoot Shot อะไรไม่รู้ นั่นแหละ drop จากตัวนั้นนะ แล้วก็มาที่ Enel ตัวนี้ drop เยอะมากนะครับ ตีเลย ตีเลย ตัวนี้ของ drop จะเยอะสุดๆอ่ะ ผมต้องหาก่อน ก็อต พิมพ์ผิดนะ เพราะว่าของ drop ชื่อ ก็อต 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 นี่ คือเยอะจัด ก็จะ drop อยู่ 3 อย่างครับ เฉพาะ Enel นะ ที่เป็นชุดก็มี ก็อต นี่ ก็อต Close ก็อต Cap แล้วก็ ก็อต Pen นะ นี่ ระดับลุงนะ Legendary แล้วก็ มี drop อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรือ เป็นตัวนี้ God Arc หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะอ่านอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่เป็นที่ลง raid สายฟ้านะ ลง raid สายฟ้าตรงนี้ เข้าไปก็จะมีโอกาส drop ของอยู่ 3 ชิ้น นั่นก็คือ 3 ชิ้นนี้ เป็นระดับ สีแดงอะระดับตำนานอะ ก็จะมี 3 ชิ้นด้วยกัน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ God Enel drop อันนี้ด้วยนะ อาวุธ ตอนแรกเขาจะ drop เป็น กระบอง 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 นี่ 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 Divine Weapon นะ แล้วก็เราสามารถอัปเกรดชิ้นนี้ได้ด้วยการใช้กระบอง ตีเอเนลครับ ใช้กระบองนี้นะ ตีเอเนล ให้ครบ 100 ตัว ซึ่งเราจะได้แร่ทองนะ แร่ทอง แร่ทอง หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะ Divine Metal เพื่อเอาไปอัปเกรดที่เกาะ Water 7 นะครับ เกาะ Water 7 แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา นี่ God Weapon ซึ่ง skill จะเพิ่มมา นี่เห็นไหม มี 5 skill แถมยัง buff มี aura buff ด้วยนะ นี่ก็จะประมาณนี้ ใช้กระบอง ตีเอเนล ให้ครบ 100 ครั้งนะ จะได้มาโดยอัตโนมัติ หรือไม่ก็อาจจะ drop ก่อนก็ได้ แล้วแต่ดวงนะ แต่แนะนำว่าให้มีเผื่อเอาไว้ใช้กับผลสายฟ้าครับ โอเค เกาะนี้ก็หมดแล้ว งั้นเราไปต่อกันเลย ที่ G88 ไป โอเค ผมมาถึงแล้วนะ ก็ในเกาะนี้นะครับ จะมีชุดอยู่ทั้งหมด ประมาณ3เกาะ เอ้ย 3ชุด 3เกาะอะไรอะ มีอยู่3ชุดนะ แต่ก่อนที่ผมจะขึ้นไปอ่ะ คือพอดีชุดมันอยู่ข้างบนอ่ะ ผมก็จะพาทุกคนมาตรงนี้ก่อน นี่ มาที่ไอพี่เนี่ย ตีเลย G88 Admiral นะ นี่เราจะได้เรือมานะครับ นี่ Marine Caravel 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 ก็เท่ไปอีกแบบ ส่วนชุดเราไปหาบนกัน นี่ มาที่ God โอก็อต ตีเลย ลุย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  ตัวนี้เป็นตัวที่คนหมั่นไส้เนาะ เพราะว่ากว่าจะ drop กระจกอะนะ drop กระจกที่เอาไว้ทำฮาคิราชัน นี่ก็จะมีของอยู่3อย่างครับ นี่ โอก็อตเอเมอร์ โอก็อตแคป แล้วก็ โอก็อตแฮมเล็ต เฮลเลต เฮลเมต อะไรวะ ก็มีอยู่3ชิ้นนะ โอเค แล้วก็ drop กระจกด้วยนะที่ทำฮาคิราชัน เดี๋ยวคิดว่าทุกคนก็คงจะมีแล้ว ไปก่อนต่อไปครับ ลองไอซ์แลนด์ ผมมาถึงแล้ว เพราะว่ามันไกลผมก็เลย warp มานะ ตัดมานะ เดี๋ยวไปที่ตัวแรกกันเลยที่จะ drop ชุดนะ ในเกาะนี้จะมีอยู่ เรียกว่าโคตรเยอะชุดนะ เริ่มจาก ไม่ใช่ตัวนี้นะ ผมดูผิด คือหน้าตามันเหมือนกันอะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เนี่ย เหมือนไหม ใส่แว่นเหมือนกันด้วยนะ นี่ ก็ตีตัวนี้เลยนะครับ มีของ drop อยู่2ชิ้นสำหรับFoxy Queen Queen Foxy Foxy Queen มีของอยู่2อย่างก็คือนี่ เป็นหมวกผสมแว่น แล้วก็เป็น Foxy Growth Hat อันนี้แหละ มีอยู่2ชิ้นนะ อันนี้ผมคิดว่ามี2ชิ้น ไม่ อันนี้ผมดูผิดนะ ตัวผู้หญิงจะ drop อยู่2ชิ้นนะครับ แล้วก็อีก3ชิ้นจะไปหาที่ตัวผู้ชาย ก็คือ Foxy จมูก เขาเรียกว่าอะไร ราชาเอื่อยเฉยหรอ ไม่ใช่ดิ ผมจำฉายาไม่ได้นะ เนี่ย ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นภาคที่ไม่น่าจะเอามารวม แบบ มันตลกอย่างเดียวเลยอะ ภาคนี้เนาะ ก็ drop ของอยู่3อย่างครับ นี่ Fox Clothes Fox Hood แล้วก็ Fox Glasses แล้วก็มาที่ตรงนี้บอสของเกาะนี้ก็คือ คิจิ ตีเลย คิจิจะ drop ของอยู่ 3 อย่างครับ ผมหาแป๊บนะ 3 อย่าง 3 อย่าง นี่ คิจิ suit คิจิ cap แล้วก็คิจิ sleeve mask แต่เราก็ยังสามารถหาชุดของคิจิได้ในนี้ ใน raid น้ำแข็งนะครับ มันคือน้ำแข็งตื่นนะ จะ drop ของอยู่ 2 อย่างนี่ คิจิ suit combat คิจิ sleeve mask combat นะครับ โอเค สำหรับตอนนี้ก็หมดแล้ว ไปเกาะต่อไปกัน นั่นก็คือ Water 77 นะ ต้องเรียกยังไง Water 77 นี่แหละ โอเค ชิ้นแรกที่คิดว่า drop ก็คือนี่ มาที่ Frankie Frankie ในเกมอะนะ จะ drop เป็นแว่นตาครับ ผมพิมพ์ผิด เป็น Blanky Blank นี่ Blanky Glass นะ ตัวนี้นะ แล้วก็ไปที่ตัวต่อไป อ๋อ เป็นอะไรนะ คาคุ คู่แฝดอุโซบะ นี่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  แฝดอุโซบ ดูที่จมูกสิ ตัวนี้นะครับจะ drop อยู่ 1 ชิ้น นั่นก็คือหมวก เป็น Sulfur Hat ตัวนี้นะ 1 ชิ้นเท่านั้น แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยครับ นี่ Great Warrior นักรบผ้าพันแผล ตีเลย ตีเลย ตัวนี้จะ drop ของอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์หาก่อนนะ มีทั้งหมด 4 ชิ้น เริ่มที่อันแรกก่อน อันแรกเป็น นี่ หมวก ระดับ Epic แล้วก็อีก 3 ชิ้น อีก 4 ดิ อ้าว drop ตั้ง 5 ชิ้นแฮะ เป็น King Armor แล้วก็ King Cap แล้วก็ยังสามารถ drop ได้อีก 2 อย่าง ก็คือหน้ากากเนาะ King Mask รู้สึกว่าอะไรนะ คุณภาพ หมายถึงว่า buff มันเท่ากันเลยนะ กัน damage บวก 20% นะครับ โอเค สำหรับตอนนี้ก็หมดแล้ว ไปต่อที่ DNS Lobby ไป ก็ตรงนี้จะมีของ drop อยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ เริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อน ของ drop คือชุดอะนะ มีชุด drop อยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น เริ่มจากตีตัวนี้ก่อน แต่ตัวนี้จะมีของพิเศษให้เรานะครับ นั่นก็คืออาวุธ เดี๋ยวผมหาก่อน เป็นปืน หมายถึงว่าเป็น นี่คาบาตุเหรอ เป็นเอาที่เอาไว้ยิงธงของ รัฐบาลโลกอะ โคตรเจ๋งอยู่นะ แล้วก็มีชุดครับ เป็นชุด ชุดเดียวกับที่เกาะ Water Seven นะ นี่ มี 4 ชุดที่ drop จากตัวนี้ หน้ากากเหมือนกัน แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะอัตรา drop มากกว่าที่เกาะนู้นนะ นี่ของ drop เหมือนกันเลย เพราะว่าตัวนี้เกิดยาก แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ก็คือหมวกของรุจิ รอบรุจิ ก็จะมีหมวก1ใบ นั่นก็คือโรบินแฮท เป็นหมวกของพี่เสกโลโซนะ โรบินแฮท ผมล้อเล่นนะ โอเค ในเกาะนี้ก็จะหมดแล้ว ไปต่อที่เกาะต่อไปกัน ต้องไปที่ ไนท์เหรอ ใช่ไหมที่ไปที่เกาะโมเรีย ไนท์แคสเซิล แต่ก่อนจะไปนะครับ ผมขอแวะที่นี่ก่อน นี่ เป็นเกาะที่ไม่มีอยู่ในแผนที่นะ เป็นเกาะของชายตาเหี่ยวมิฮอคนะ ก็พอเราตีแล้วนะครับ ของที่จะมีโอกาส drop นั่นก็คือ มีอยู่สองอย่างที่เป็นชุด ชุดมีอยู่2อย่าง เป็นหมวกกับชุดครับ นี่ Bounty Hat แล้วก็ Bounty Clothes แล้วก็มีอาวุธ drop อยู่1อย่างนะ นั่นก็คืออยู่ไหน นี่เจอแล้ว ฮา นี่ครับ ฮาคุโตะ หรือว่าดาบโยรุสีขาว เป็นระดับ สายรุ้งนะ แล้วเราก็สามารถตีมิฮอคได้อีก เพื่อที่ว่าเราจะได้แร่มาอัปเกรด ให้กลายเป็นระดับ กรอบแดง ระดับตำนานกรอบแดงนี่ Unless ฮาคุโตะ โอเค ผมขอตัดมาที่เกาะ Night Castle เลยนะ เกาะนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นครับ พอดีผมต้องดูข้อมูลไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะ เพราะว่า ทะเลที่2นี้ของเยอะจัด โอเค เริ่มแรกเลยเราก็มาตีเจ้าตัวนี้ เพื่อที่เราจะได้นี่ Dragon Slayer นี่เป็นดาบนะครับ เป็นอาวุธ แล้วก็เราจะได้เป็นหนังสือที่เอาไว้อัปเกรด 3 ดาบของโซโล แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีผมใช้ไปแล้ว ก็อัปเกรดจากนี่นะครับ อยู่ไหนวะ นี่ Triple Sword ให้กลายเป็น True True 3 SS คืออะไรวะ ก็เป็นระดับกรอบแดงนะ แล้วก็จะ drop ของอยู่ 1 ชิ้น drop ชุดอ่ะอยู่ 1 ชิ้นนี่ เป็นผ้าพันคอครับ เท่อยู่นะ Dragon Slayer Scarf อย่างเจ๋งตัวนี้มีจุดหนึ่งที่ผมลืมนะครับ นั่นก็คือ drop อาวุธ เป็นอาวุธค้อน 100 ตันจากเพโลนาคืออันนี้ผมลืมจริงๆ ผมเพิ่งมานึกได้เมื่อกี้เอง แต่ผมตอนทำคลิปไม่ได้ อันนี้นะ ผมตกหล่นต้องขอโทษด้วยนะ ก็ออสนะครับ นี่ออสจะ drop ของอยู่ 1 ชิ้น เมื่อกี้ผมให้ดูเลยนะ ขอโทษที พูดอย่างอื่น แล้วก็มาที่เก็กโคโมเรียครับ นี่ เก็กโคโมเรียจะ drop ของอยู่ 1 ชิ้น drop ชุดอยู่ 1 ชิ้น และ drop อาวุธอยู่ 1 ชิ้น นี่เดี๋ยวให้ดูชุดก่อน ชุดจะเป็นตัวนี้ครับ โมเรโมเรียโฮส แล้วก็เป็นอาวุธ นี่เป็นกรรไกรแห่งความมืด มี buff ด้วยนะอันนี้สำหรับผลเงา ถือว่าเท่อยู่ แล้วก็มาที่คุมะครับ บาโทโลมิวคุมะ ตรงนี้จะ drop ชุดอยู่ 1 ชุด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ drop ชุดอยู่ 1 ชุด เป็นหมวกครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นอะพิมพ์ผิดด้วยนะ นะพิมพ์ผิดอีกแล้ว นี่ครับ นี่ อ๋อ ไม่ใช่พิมพ์ผิดที่ผมเปิดผิดอ่ะนี่จะ drop หมวกอยู่ 1 ชิ้น แล้วเราก็มาตรงนี้ นี่ที่ทำผลตื่นของผลตีนหมีนะครับ จะ drop ของอยู่ 2 ชิ้น ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนไปหามา เพราะว่าเป็นของที่เอาไว้ผสมกันแล้วจะเพิ่มค่าผลแรงมาก นี่ เป็นหมวกกับชุดนะครับ บวกกับกลองของเอเนล แต่เป็นกลองกรอบแดงนะ เพิ่มค่าพลังของผลปีศาจได้เยอะมากๆไปกันที่เกาะสุดท้ายครับ Bubble Island นะครับ อ๋อ ก็เดินทางมาถึงเกาะสุดท้ายแล้ว ก็มาที่ตรงนี้ก่อนเลย เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไป ไปต่อยหน้าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้คนเลวเนี่ย ไอ้คนที่ลูฟี่ซัดหน้าไปอ่ะ พอเราตีได้แล้วนะครับ เราจะ drop ของอยู่ 3 อย่าง ชุด 3 อย่าง เป็นชุดหมวกแล้วก็เป็นกระเป๋าหลังเอาไว้ทำอะไรอะเอาไว้หายใจในน้ำหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้นะครับจะ drop อาวุธอยู่ 1 ชิ้นนั่นก็คือปืนนะ ซึ่ง ผมขอโทษผมลืม ผมเพิ่งมานึกได้เหมือนกัน <laughs> มากันต่อที่ดราโก้ ไม่สิ ในการ์ตูนชื่อเดรกนี่เนาะ แต่ในนี้ชื่อดราโก้นะครับ ก็เป็นดราโก้แคปนะ drop อยู่ 1 ชิ้น ก็จบแล้ว ขอโทษ <laughs> ก็ไปที่นี่ ไอหัวแดงคิโปะนะครับ ชื่อในเกม น่ารักไหม คิโปะ คิโปะ ตัวนี้จะ drop ของอยู่ 2 ชิ้น นั่นก็คือชุด 1 ชุด แล้วก็เป็นอาวุธ 1 ชิ้น ชุดก็คือเป็นผ้าคลุมครับ กิโปะ แคป แล้วก็เป็นอาวุธ 1 ชิ้น นั่นก็คืออาวุธของคิลเลอร์ นี่ คิลเลอร์ซอ เท่นะ อาวุธเนี่ย ต่อไปมาที่นี่ รอ ชื่อบลู บลู อะไรไม่รู้ ชื่อในเกม บลู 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 ก็จะ drop ของอยู่ 1 อย่างครับ ชุด 1 ชุด แล้วก็อาวุธ 1 ชิ้น เดี๋ยวไปดูที่ชุดก่อนนะ ชุดก็คือจะเป็นหมวก 1 ใบ หมวกลายหมีแพนด้าแกนอะ นี่นะครับ นี่ 1 ชิ้นนะ แค่ 1 ชิ้นเอง ส่วนอันนี้จะ drop ที่ทะเลที่ 3 นะครับ ที่เป็นชุดจะ drop ที่ทะเลที่ 3 แล้วก็มีอาวุธ 1 ชิ้นนั่นก็คือดาบ ดาบเป็นระดับ เดี๋ยวผมหาไม่เจอ ดาบเป็นระดับสีรุ้ง พิมพ์หาดีกว่า นี่ Operation Sword นะครับ ไม่ใช่ Sword สิ Sword ขอโทษ ขอโทษ ผมอ่านผิด ก็ตัวนี้จะ buff ผลอะไรนะ โอเปด้วยอะ แล้วก็มาที่ raid ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วที่จะ drop ของนะ ก็เมื่อกี้ผมไปลง raid มา เดี๋ยวผมขอตัดนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็จะ drop ของทั้งหมดอยู่ 4 ชิ้นนะครับ เป็นชุดทั้งหมด มีชุดอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้น นี่ เป็นของคิซารุนะ นี่ โอบิซารุสูท บิซารุแคป บิซารุกราสเซตแล้วก็บิซารุสูตรระดับสีแดงนะ ก็อันนี้ผมทำคลิปเอาไว้สำหรับคนที่ว่างๆนะ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรระหว่างรออัปเดต ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆเลย เพราะว่ายาวโคตร บ๊ายบาย